ภาบสบายดีท่านผู้ชมพบกับซองเบาเทนาคือเก้ามือเนี้หลังจากหายไปโดนเติมเนาะพี่น้องเนาะเนื่องจากโควิดมันระบาดพี่น้องกำลังมหาห่อเทือนพี่น้องอเข็นเทือนลุมากกับประมาณเดือนกลัวพี่น้องเพื่อจะก,กักตัวแดวนะประมาณเดือนสิบบ้านเนี่ยแหละเพระาะว่าขับไปเจาะกะทิดโควิดเนาะ ทางหักสาหายมาแล้วพี่น้องเดี๋ยวชิพามาเบ่งน้ำผักน้ำแม็งจ้าของไปไทยประมาณสามปีอะไรยังแน่สองโควิดมันระบาดกะ่ริเหตุยังงพี่น้องยังคือเก่าเงินสั่นกัน,น,น,นเดี๋ยวชิพามาเบ่งเลยนาะมาอะไรยังแน่ไปไทยบ่งทางในก็น่อยพี่น้อง นี่กระห้องนั่งก,กวางเติมนะนั่งก,กวางเติมพี่น้องมีซองห้องนะเพื่อนนั่งบรรยากาศข้างนอกข้างบนกำรรท่านนะ่ม นี่ก็อีกห้องนึงบ่ได้ก่อเนาะปล่อยเงาเด้ข้างบนก็นแต่ได้ใส่อียังบมื่อตนได้มีเงินพี่น้องเลยนี่ก็ข้างนอกเงอนกลางคางกันกระเฮือนป่าจระกองนะอันหมดด้านเดียวกันเด้ มาทันได้เหดุยังพี่น้องเอ้ยจะให้เบิ้งหน,น้าบ้านพี่น้องมา,าทันได้แล้วเนาะอาจจะเป็นความพันของใครใด,ดคนเด้อพี่น้องเอ้ยเือหน้าบ้านนี่ก็คือนำผักนำแดงของ มาเทเองเนาะที่ไปไทยไปได้สามปีได้สามนี้บาได้ได้เพราะว่าจองโควิดโควิดงานการกับ่าคอยมีก็ไปจบเพียงสามนี้เนาะฝากติดตามเลยเดอ้อ